ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมแล้วกับช่อง Auto ไซเกมเมอร์นะ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map นี้ map ที่มีชื่อว่า Military Tycoon นะ ซึ่ง map นี้ก็เป็น map แนว tycoon สร้างฐานปฏิสร้างฐานกองกำลังทหารของเราแล้ว แล้วเขาก็จะมีนี่ด้วยมีประเทศแต่ละประเทศมาให้เราเลือกเล่นด้วยนะ ซึ่งวันนี้ผมจะขอเล่นเป็นประเทศ ไทยประเทศเรานั่นเอง โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย ซึ่งคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาสร้างอะไรนะ เพราะว่าผมสร้าง tycoon เรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะว่าผมเคยเล่นแบบนี้นะมาก่อนนะ แล้ว map นี้ก็สามารถ rebirth ได้ด้วย แล้วเขาก็เพิ่งอัปเดต ใหม่นั่นก็คือการแต่งปืนได้ด้วยนะ นี่ผมก็แต่งไปเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่นี่นี่คุณผู้ชม อย่างมันก็จะสามารถนี่ นี่แต่งปืนได้ด้วยนะ นี่โอเค ก็ผมก็แต่งปืนได้หมดแล้วแหละ ซึ่งผมก็สร้างเสร็จแล้วนะ แล้วเขาก็เพิ่มอีกอัปเดตหนึ่งเข้ามา นั่นคืออัปเดตนี่เลย ก็จะมีนี่นี่นะ เป็นลูกน้องนะ นี่คุณผู้ชมก็สามารถปิดการโจมตีได้นะ นี่ลูกน้องเราก็จะไป ก็จะไปยึดฐานแต่ละที่นะ โอเค นี่อันนี้ก็จะเป็นภายในในฐานของเรานะ ก็จะเป็นกองกำลังทหารก็จะมี นี่มีคนยิงปืนด้วย ซึ่งคนยิงปืนเนี่ยก็จะฟาร์มตังค์ให้เรานะ แล้วตังค์เราก็จะมาอยู่ตรงเครื่องนี้นะ เครื่อง drop ตังค์แล้วคุณผู้ชมก็เก็บได้เลย นี่ ส่วนสามปืนนี้ก็เป็น game pass นะ มีเทคเก้าสกาบาซูก้า อันนี้คือ เอ็ม พี อันนี้คือปืน เอ็ม พี เจ็ด นะ ซึ่งการที่คุณผู้ชมจะได้ปืน เอ็ม พี เจ็ด นี่คือคุณผู้ชมมันจะให้ฟรีก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมเข้าร่วมกลุ่มผู้สร้างแบบนี้นะ นั่นคือกลุ่ม Infinity Interactive นะ ซึ่งเขาก็จะให้ปืนเรามาฟรีเลยนะ ผมก็จอยกลุ่มเขาด้วยอ๋อนี่ <laughs> ประเทศผมยึดได้แล้วหนึ่งฐาน นี่มีถึงชั้นสามเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็จะพวกชั้นสามนี้ก็จะเป็นเหมือนอาวุธหนักนะ นี่ นี่มีอาวุธตรงนี้ด้วย มี minigun อันนี้คือน่าจะเป็น Generate Launcher อันนี้ก็จะเป็น Flamethrower ปืนไฟอ่ะ ปืนยิงไฟอ่ะ นี่เป็น med kit แล้วก็ชูชีพนะ พอเวลาเรากระโดดกระโดดลงมามันก็จะพาเราลอยนะ อันนี้ก็จะเป็นปืน ปืน snipe อันนี้เหมือนเป็น Space Shotgun เนี่ย ใช่ Space Shotgun ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะอันนี้น่าจะเป็น Space Shotgun อันนี้ปืน ปืนอะไรอ่ะ เหมือนกันนะ อันนี้ปืนกล อันนี้ก็จะเป็นปืนที่ ยิงในระยะไกลได้นะ โอเค ซึ่งชั้นสองนี่ก็จะเป็นชั้นสอง นี่ลงมาตรงนี้ ชั้นสอง นี่ก็จะมีปืนอันนี้ ปืน เอ เค อันนี้ปืน Desert Eagle ที่ผมแต่งมานะเรียบร้อยแล้ว อ๋อ แล้วอีกอีกอัปเดตหนึ่งก็จะเป็น deathmatch นะ คือเมื่อก่อนไม่มี deathmatch เลยนะ คือ deathmatch คือเป็นการที่รวมทุกคนอะเข้าไปสู้นะ แต่ผมยังไม่เอาตอนนี้ คือผมยังไม่ไปสู้ อันนี้คือปืน พี เก้าสิบ อันนี้ก็น่าจะเป็นปืนอะไร เราไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะนะคุณผู้ชม นี่ชุดเกราะ ก็ชั้นแรกก็จะมีชุดเกราะด้วย อ่าเดี๋ยวให้ไปดูนะ เข้ามาตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นชุดเกราะเริ่มต้นนะ ก็ก็จะก็จะกันได้ประมาณ สิบ เอช พี อันนี้ก็จะเพิ่มมาหน่อย เป็น ยี่สิบ เอช พี นี่ อันนี้ก็จะเป็นปืนที่อยู่ด้านล่างนะ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนปืนกล็อกเลยฮะ อันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ หมอนี่ชนะ ชนะ deathmatch นะ นี่ก็เป็นปืน เอ็ม สิบหก แล้วก็มีระเบิด เป็นเหมือนเป็น ปืน shotgun อีกแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะ
ได้
เดี๋ยวผมขอเก็บเงินก่อน
แกะยากไหม แกะง่าย
อันนี้ก็จะเป็นชั้นใต้ดินนะ
แกะไหม
ชั้นใต้ดินคุณผู้ชมได้ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชม rebirth หนึ่งครั้งนะ ก็จะได้ชั้นใต้ดินนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ rebirth ไปแล้วล่ะ สี่ครั้ง ซึ่งตอนนี้มีเงินเป็นล้านเลย เพราะว่า ผมทิ้งเอาไว้นะ ทิ้งเงินไว้เยอะก็เลยมาเก็บที่เดียวก็ล้านเลย นี่ก็จะมีชุดเกราะนี่นะ ซึ่งชุดเกราะนี้จะพิเศษมากเลยคุณผู้ชม ชุดเกราะเนี้ยมันจะ คือ ใน map เนี้ยมันมีน้ำด้วยนะ คือถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ใส่ชุดเกราะเนี่ยแล้วไปลงน้ำอ่ะ น้ำมันมี damage นะ มันจะทำให้คุณตายได้ ซึ่งตอบโจทย์เลยชุดเกราะอันนี้นะ จมน้ำไม่ตายนะ damage ก็ไม่ลดมันกันได้นะ แล้วก็บวก ยี่สิบ เอช พี ด้วย อันนี้ก็จะเป็น ซี โฟร์ ระเบิด ซี โฟร์ นี่ก็เป็นเหมือนที่ ที่สกัดอะสกัดล้อรถ ทางถนนอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นปืนพลุ flare ระเบิดควัน นี่ก็จะเป็น night vision โอเค แล้วคุณผู้ชมมาตรงนี้ นี่ก็จะเป็นที่อัปเกรด รถยนต์ของเรานะ อ่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูยานพาหนะเลยนะ หลังจากที่พาดูใน ในนี่นะ ในตึกนี้ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโรงรถนะ ลงรถ นี่มีรถ เอ ที วี Armor Jeep Truck เป็นรถบรรทุก Armor Jeep อันนี้ก็จะเป็นรถจี๊ปที่แบบว่า เปิดหลังคานะ อันนี้ก็จะเป็นจี๊ปแบบว่าปิดหลังคา นี่ก็ เอ พี ซี เป็น รถติดอาวุธ แล้วก็นี่ด้วยนะ เป็นรถเหมือน รถแฮมเมอร์ที่ทางทหารเขาใช้อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันนี้เลย สปอนฮัมวีเนี่ย ก็เป็นรถติดอาวุธนะ ซึ่งด้านบนมาเลยบันไดขึ้นด้านบนด้วย ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบลำใหญ่นะ คือเฮลิคอปเตอร์อันนี้คือนั่งได้หลายคนเลย อันนี้นะ โอ้ ใหญ่เหมือนกันเนี่ย อ้อผมลืมไป มีอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในตึกที่ผมยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมนะ ขึ้นไปชั้นสาม ชั้นสาม ชั้นสามนะคุณผู้ชม นี่ นี่นี่มีตรงนี้ด้วย เป็นโต๊ะตรงนี้ มันก็จะยิง
ค่ะ
จรวดไปนะ นี่เดี๋ยวยิงให้ดูเลย จรวดนี้คือสามารถเอาไปทำลายบ้านเพื่อนเราได้นะ คือแต่มันไม่ทำลายตึกหรอก คือมันทำลายแค่คน นี่เดี๋ยวผมจะเอาลงให้เลยตรงนี้ นี่ คุณผู้ชมก็สามารถบังคับไปลงบ้าน ไปลงฐานคนอื่นได้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็ออกจากตึกนี้ได้เลย แล้วก็มีด้านหลังฐานของเราด้วยนะ ด้านหลังฐานของเราก็จะเป็น เรือนะ เรือ เรือคุณผู้ชมสามารถใช้เรือไป
เอออย่าลืมหลอดอย่าลืมหลอดอันนี้นะคะนี่นะ
ไป เนี่ยนะ นี่ตรงตรงนู้นอ่ะ
ค่ะเพราะว่าทุกทีลืมเอามาให้ตลอดเลยอะ
คือมันให้
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครอบครองฐานนะ คุณผู้ชมสามารถไปยึด ตรงนั้นได้นะ อยู่กลางทะเลเลยนั่นคือ ที่ขุดเจาะน้ำมันนะ ก็คุณผู้ชมก็สามารถใช้เรือไปได้นะ นี่ก็จะเป็นเรือนะ โอเค นี่ อันนี้ก็จะเป็นเรือเริ่มต้นนะ ก็จะเป็นสปีดโบ๊ท ซึ่งผมก็อัปเกรดแล้วมันก็จะเป็นสีดำ แล้วก็มีเจ็ตสกี ส่วนมี submarine กับ gunboat นี่คือ ต้อง rebirth ถึงสองครั้งนะสองครั้งนะ คุณผู้ชมถึงจะได้ อ่า นี่ก็จะเป็น เรือติดอาวุธนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเรือดำน้ำ ซึ่งเป็นเรือดำน้ำที่ผมอัปเกรดแล้ว ส่วนเรือติดอาวุธนี่คือผมยังไม่ได้อัปเกรดนะ แล้วคุณผู้ชมก็จะมียศด้วยนะ ยศผมเป็น Sergeant First Class เป็นยศจ่าเหรอ ใช่ Sergeant แปลว่าจ่านะ แต่ Sergeant First Class ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคือยศอะไรนะ คือเป็นยศ จ่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ Sergeant นี่คือผมรู้เป็นยศจ่า โอเค เดี๋ยวเราลองไปตรงแท่นน้ำมันกันเลยนะ นี่ขับเรือได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนของเรา สวัสดีเพื่อน โอ้โห ไม่เห็นมีใครเลย นี่คุณผู้ชมก็สามารถขับเรือมายึดนี่ได้ด้วยนะ แท่นขุดเจาะน้ำมัน นี่ จอดเรือ นี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค คุณผู้ชมก็ลงมา นี่ แล้วก็จะมีธงขึ้นด้วยนะ นี่ประเทศไทย แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยนะว่าประเทศไทยนั้นได้ได้ยึดแท่นขุดเจาะน้ำมันแล้ว มันก็จะแจ้งเตือนไปยังฐานของทุกๆคนเลย แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นด้วยนะ ว่าใคร ครอบครองตรงไหนอะไรประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยวกลับฐานเราดีกว่า ผมอยู่ด้านในสุดนู่นนะ อืม โอเค ชึบ เออ เดี๋ยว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 ทำไมตะกี้เรือหัน โอ้มันน่าจะบั๊กนิดนึงนะ ไม่รู้เป็นไรนะคุณผู้ชม อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในฐานของผมก็จะมีนี่ด้วย นี่ นู่นอีก นู่นอีก ตรงนู้นอีกนะ คุณผู้ชม อันนี้ นี่ นี่นะ ตรงนู้น แล้วก็ด้านหลังตรงนู้นอีก คือเป็นที่ต่อต้านอากาศยานนะคุณผู้ชม แต่ว่าอีกอันนึงที่อยู่ตรงนู้นอะ ที่ทางที่ผมเดินไปเนี่ย คือมันโดนตึกบัง เดี๋ยวให้ดู นี่ตรงนั้นนะ ก็จะเป็นจรวดต่อต้านอากาศยานนะ คือถ้าเกิดไม่ใช่พันธมิตรเราอะคือบินผ่านใช่ไหมไอ้จรวดนี้มันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะมันก็จะยิงเครื่องบินระเบิดพังพริบตาเลยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเอาโพสนะ เหมือนเป็นหอคอยอะ แต่เมื่อก่อนหอคอยมัน มันไม่มีอะไรเลยนะ มันก็แค่ ขึ้นไปแล้วก็ดูเท่านั้น แต่ตอนนี้เขาก็ได้อัปเดตมาแล้วนะ คือที่ยิงจรวด แล้วก็ปืนกลบนหอคอยนะ คือแบบว่า คือมีใครมาอยู่ มีใครมายิงอะไรหน้าบ้านเรา เราก็สามารถใช้อาวุธบนหอคอยเราเนี่ยจัดการได้เลย นี่ เดี๋ยวยิงให้ดูนะ นี่ก็ยิงแบบนี้ นี่คุณผู้ชมก็ยิงไปฐาน ที่อยู่ตรงข้ามคุณผู้ชมได้เลยนะ นี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเหมือนมีคน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้เขายิงมา เอ้ยเขายิงมาเขายิงมา แต่ผมไม่เห็นตัวคนนะเหมือนมันจะบั๊กนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้คือมันก็ไม่ได้เห็นตัวคน โอ้นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยโอ้ยมีสองคน โอ้ใส่ชุดเกราะด้วยเอ้ยเดี๋ยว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  ฉันไม่ได้จะทำอะไรนายนะฉันแค่ทดลอง ยิงจรวดนิดหน่อยอ่ะแต่เผอิญว่ามันไปโดนกับบ้านไหนพอดี โอ้เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ต้องเอ้ยคุยกันดีๆก็ได้ไม่ต้องมาโจมตีโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้ามาได้ไง เอื้อ ตาย เอื้อ great job นี่พวกนี้อยากโดนนักใช่ไหมฮะ เดี๋ยวหน่อยก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอดีอ้าว <laughs> พอคุณผู้ชมฆ่าใครนะคือมันก็จะมีแจ้งเตือนคุณผู้ชมด้วยว่าคุณผู้ชมฆ่าใครรู้สึกว่าตะกี้เหมือนจรวดต่อต้านอากาศยานคงยิงตกแน่นอนอ่ะ นี่คุณผู้ชมก็จะมีชุดเกราะนี้ด้วยที่ผมลืมบอกไปนะก็จะเป็นชุดเกราะที่แบบว่าห้าบวกห้าสิบ เอช พี นะก็จะกันได้นะนี่ เดี๋ยวผมขอลองเอาปืนกลหน่อย ขอปืนกลมานี่ เดี๋ยวเราจะไป สำรวจในแมปกันนะ สักแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะใช้ฮอไปนะเพราะว่ามันปลอดภัยดีคือทางรถคือบางคนอาจจะซุ่มยิงเราได้ เราน่าจะไปทางฮอมากกว่าเดี๋ยวผมจะเอาฮอลำเล็กไปนะฮอลำเล็กเฮลิคอปเตอร์โอเค เดี๋ยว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 ผมขึ้นใหม่ก่อน โอเค <laughs> หวัดดีเพื่อน หวัดดี หวัดดีเพื่อนหวัดดีนายจะไปไหนล่ะโอ้โห คือรถมันมีค่าการพังได้ด้วยนะคือมันเหมือนเป็นเลือดอะอ้าวอยากยิงจะยิงจะยิงเหรออยากยิงเหรอฮะอยากมีเรื่องกับแล้วใช่ไหมฮะ ฮะชื่ออะไรอะ ชื่อจอร์จโพกี้ นายอยากหาเรื่องกับเลยเหรอฮะ เดี๋ยวเจอปรมาณูแน่ถ้าเกิดหาเรื่องอ่าอ่าไอหมอนั่นมาอีกแล้วไอไอชุดเกราะเนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อยากโดนเหรอฮะอยากโดนอ้าวไม่ไม่ไม่ลงไปลงไปนี่เครื่องบินฉันนี่นะมีสิทธิ์อะไรมานั่งเครื่องบินฉันได้นะฮะ โอ้ย แล้วเขาก็ลงไปละ อันนี้ประเทศอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรกองทัพเยอรมันเหรอ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนฟิลิปปินส์นะมั้งอันนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นประเทศอะไร ประเทศอะไรอ่ะ ผมไม่รู้กัน นี่คุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถเป็นพันธมิตรกับประเทศอื่นได้นะ คือมันจะขึ้นสัญลักษณ์ ally นะ ally แปลว่าพันธมิตร แล้วคุณผู้ชมสามารถประกาศสงครามกับประเทศอื่นได้ด้วยนะ เพื่อความเมามันเลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นค่าหัวแต่ละคนใน map นะ ซึ่งเดี๋ยวดูค่าหัวผมหน่อย ผมมีค่าหัวประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งคนที่เยอะสุดก็คือ คนที่มีเยอะสุดก็คือ เขาชื่อเชเรียสิบเอ็ด เขามีค่าหัวหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือว่าค่าหัวเยอะเหมือนกันเนี่ย แต่ผมก็ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้ก็จะเป็น game pass นะ game pass จะมีรถถังด้วย แล้วก็มีเรือดำน้ำติดอาวุธเครื่องบินเจ็ต แล้วก็มีนี่ด้วยนะ ฮอติดอาวุธ โอเค เดี๋ยวเราพาไปมันก็จะเป็นแถวบ้านแถวฐานของผม อันนี้ประเทศอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะ ครับผม นี่มันคุณผู้ชมสามารถดูชื่อประเทศแต่ละประเทศได้อยู่ในนี้เลย ประเทศอะไรนี้ ไม่รู้อ่ะ ต้อง อ๋อ โปแลนด์ ประเทศโปแลนด์ เฮ้ย ตะกี้เครื่องบินใครบินผ่านเนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวมา โอ้ มีหลายฐานเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นบ้าง เดี๋ยวผมไปดูทุกจุดเลย ไปดูตรงโน้นตรงนั้นด้วย อ้าว สงสัย สงสัย จรวดต่อต้านอากาศยานคงยิงใส่เขาอีกแล้วนะ คิดว่า คนชอบ อันนี้ประเทศอะไร ประเทศน่าจะเป็นประเทศเม็กซิโก อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็น ฟินแลนด์หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นฟินแลนด์แหละ โอเค อันนี้ก็ประเทศญี่ปุ่น อันนี้ก็ มาเลเซีย โอ้โห ดูดิ เขายังสร้างไม่เสร็จเลยอะ เขาแบบว่า ด้อยกว่าคนอื่นเลยอะ ดูดิ ดูเขาสร้างดิได้แค่จุดเดียวเอง แล้วคือ รั้วรอบกั้นแบบนี้เขายังไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงจุดนี้กันต่อเลย มีบินเครื่องบินไป นี่ โอ้ ตรงนี้มี ตรงนี้มีคนอยู่ด้วย นี่น่าจะเป็นประเทศแคนาดา เอ้ย นึกว่ามีใครยิงอะไรมา นี่ประเทศอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกายังสร้างไม่เสร็จเลย ไปเดี๋ยวไปตรงจุดนู้นกันบ้างจุดสุดท้ายนะ อ้าว ค่ายหมอนี่อีกแล้ว ทำไมหมอนี่ชอบไปตรง บ้านผมบ่อยจริงๆเลย แล้วก็โดนฆ่า โดน เขาน่าจะบินฮอเข้าไปในเขตของผมหรือเปล่า แล้วเขาก็โดนจรวดต่อต้านอากาศยานยิงพังเลยอะ น่าจะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่อีกที่หนึ่งที่สุดท้ายที่ผมทำดู อันนี้ก็จะเป็นของประเทศอะไรเนี่ยฮะ โอ้ ตรงนี้มีแค่ประเทศเดียวนะ ประเทศรัสเซีย โอ้โห นี่คุณผู้ชมก็สามารถไปยึดฐานที่ต่างๆได้นะ นี่ นี่อย่างนี้นะ outpost นะ นี่ก็จะเป็น outpost อันนี้ถูกยึดโดยประเทศโปแลนด์ ก็จะมีธงของประเทศแต่ละประเทศ ไปเอาไว้นะว่าใครยึดนะ โอเค ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูอีกอย่างเป็นจุดสุดท้ายนะ ก็อยู่ในทะเลอยู่กลางทะเลเลยนะ มันก็จะมีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยนะคุณผู้ชม อีกที่หนึ่งที่ผมลืมพาไปดูนะ เรือบรรทุกเครื่องบิน นี่ นี่นะเรือบรรทุกเครื่องบินก็จะ นี่นะ เป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะเรือบรรทุกเครื่องบิน นี่คุณผู้ชมก็จะมีเครื่องบิน ให้คุณผู้ชมซื้อ สามอันนะ อันนี้คือผมมันต้อง rebirth ห้านะ rebirth ห้ารอบผมถึงจะได้ bomber นะ แต่ตอนนี้คือผม rebirth แค่สี่รอบคือผมต้อง rebirth อีกหนึ่งรอบอะ โอเค เดี๋ยวเรากลับกันเลย อ่า โอ้ย อันนี้คืออ๋อเขามีฮอด้วยเหรอ นี่ฮอประเทศอะไรเนี่ย อ๋อ ประเทศโปแลนด์ โอเค ดูดิ อันนี้คือ ตรงข้ามเลย เยอรมัน โปแลนด์ไปยึดที่ไหนมาอีกเนี่ยฮะ เห็นมันขึ้นเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราลงจอดที่ฐานของเราเลย ก็ถือว่าแมปนี้ก็ถือว่ามันอยู่นะ คือมีการ พี วี พี แล้วก็มีรอบ deathmatch มาด้วยนะ คือ deathmatch คือก็จะมีแต่ละคนเข้าไปนะ คือ เป็นการ พี วี พี กัน ใน deathmatch นะ ก็คงมีเท่านี้ครับสำหรับ map Military Tycoon นะ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะ ก็วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย